คุยกันก่อนคุยกันก่อน
สวัสดีค่ะพบกับเรานะคะในช่อง Family สีทับไทยนะคะ
อ่าวันนี้ลูกสาวจะทำอะไรคะวันนี้
วันนี้จะกลับบ้านแล้วค่ะ
จะบอกน้องก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าจะพาน้อง ออกเดินก่อนนะคะแล้วก็จะบอกน้องนะคะว่าจะกลับบ้านแล้วนะคะ พี่ฟิล์มจะไปเรียนหนังสือแล้วนะคะ โอ้ supansa ของเรามาแล้ว โอ้ supansa วันนี้เล่นโคลน แฉะเต็มตัวเลยนะคะวันนี้ก็ อากาศดีมากเลยนะคะฝนตกนะคะตั้งแต่เช้านะคะยันเย็นเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังตกลินๆอยู่นะคะยังไม่หยุดตกนะคะ อ่า supansa พี่ฟิล์มจะกลับบ้านแล้วนะคะ คิดถึงพี่ฟิล์มไหมคะ พี่ฟิล์มจะกลับบ้านแล้ว
มานี่มานี่มานี่
มาแล้วมาแล้ว พี่ฟิล์มก็จะไปโรงเรียน เดี๋ยววันพุธนะคะทุกวันพุธนะคะก็จะไปรับพี่ฟิล์มนะคะแล้วก็วัน ศุกร์นะคะตอนเย็นนะคะก็จะไปรับพี่ฟิล์มมาหาน้องsupansaนะคะ มาหาน้องเรื่อยๆนะคะน้องจะได้ไม่เหงานะคะ วันนี้ก็เป็นวันฤกษ์งามยามดีอีกวันหนึ่งนะคะ คุณพ่อก็ได้พาพ่อใหญ่ออกเดินด้วยนะคะวันนี้นะคะ อ่าทำยังไงคะพี่ฟิล์มจะไปโรงเรียนแล้วค่ะ รักพี่ฟิล์มหรือยังคะ รักกันหรือยัง รักพี่ฟิล์มหรือยังคะ เออรักหรือยัง รักพี่ฟิล์มไหมคะ อ่าพี่ฟิล์มจะไปโรงเรียนแล้วนะ ชอบมากเลยนะคะ ลงไปเล่นแฉะอีกแล้ว วันนี้supansaอยู่ในโรงช้างเล่น ดินทั้งวันเลยนะคะเล่นแฉะนะคะเพราะว่าฝนสาดนะคะเข้าโรงช้างนะคะsupansaก็เล่น ทั้งวันเลยนะคะวันนี้นะคะ
อะไรด้า
อ่าไม่รักพี่ฟิล์มแล้วเหรอวันนี้ ไปแล้วนะคะ อ่าไม่รักพี่ฟิล์มเหรอคะวันนี้คะ <coughs> นะคะดูดูนะคะนน ทำท่าเหงาเหงาแล้ว
มานี่มานี่แล้ว
เร็ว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 
มันแข็งเลยนะ
เออเขาอยากเล่นแฉะนะคะ ไม่เล่นแฉะนะคะ วันนี้นะคะ กินหญ้าเฉยเลยนะคะ โอ้ใจแข็งนะคะวันนี้ใจแข็งนะคะ ไม่เล่นแฉะนะคะ อ่ะดูดูท่าเดินนะคะ เอา เอาเอา อ่าเดินเฉยเลยนะคะ ไม่เล่นนะคะ โอ้เก่งนะคะ วันนี้ไม่เล่นแฉะนะคะ <laughs> เก่งมากเลย วันนี้ไม่เล่นแฉะเลยใช่ไหม มาหาพี่ฟิล์มก่อนเลยพี่ฟิล์มจะไปโรงเรียนแล้ว พี่ฟิล์มจะไปโรงเรียนแล้วทำยังไงคะ อ่าฮะพี่ฟิล์มจะไปโรงเรียนแล้วนะ ทีนี้หนูก็จะอยู่กับคุณพ่อนะคะ กับน้องฟูจินะคะ กับพี่ปาล์ม พี่ฟิล์มก็จะไปโรงเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ ลูกสาว เพราะว่าช่วงเปิดเรียนนะคะ พี่ฟิล์มก็จะไปอยู่กับคุณยายนะคะ เอ้าเอ้าเอ้าหายพี่ฟิล์มแล้ว นางอย่าพาไปทางนู้นลูกเดี๋ยวพ่อใหญ่มา มาทางนี้ ไปไม่ได้นะคะ ไปไม่ได้นะคะ เพราะพ่อใหญ่เพิ่งหายตกมันใหม่ๆนะคะ เข้าใกล้ยังไม่ได้นะคะ เราก็ต้อง เล่นอยู่แถวนี้ก่อนนะคะ ให้พ่อใหญ่เข้าบ้านก่อนค่ะ โอ้แปลกมากเลยนะคะ สุพรรษานะคะ วันนี้ไม่เล่นแฉะนะคะ ปกตินี่ชอบมากเลยนะคะ เล่นแฉะ อ๋อวันนี้ผิดหูผิดตาเลยไม่เล่นแฉะ แปลกจังเลย ทุกวันนะคะ ถ้ามาแถวนี้สุพรรษาจะต้องเล่นแฉะนะคะ เล่นตมนะคะ วันนี้ไม่เล่นเลย อ่ะไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โน่นมีเพื่อนมาด้วยนะคะนู่น มีสีนินกับแพนด้านะคะ อ่ะอย่าไปทำรถเขานะลูก มีอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่า อ่าเป็นรถขีดเส้นนะคะ อ้าวอ้าวไปไหนแล้วนะ มานี่มามานี่มา โอ้รู้สึกวันนี้สุพรรษาจะหิวนะคะ คุยกันก่อนคุยกันก่อน supansa วันนี้เหมือนไม่สนใจพี่ฟิล์มเลยนะคะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อ่าไม่คิดถึงพี่ฟิล์มใช่ไหม เดี๋ยวให้พี่ฟิล์มไปนานๆเลย เอาไหม ให้พี่ฟิล์มไปนานๆเลยได้ไหม ทำท่าเหมือนไม่คิดถึงกันเลยนี่ใช่ไหม supansa อ่าsupansa วันนี้ไม่ ไม่หาพี่ฟิล์มนะคะ เอาไหมคะให้พี่ฟิล์มไปนานๆเอาไหม <coughs> ดูก็ทำตาโตใส่นะคะ <laughs> ก็ทำตาโตใส่ เออเสียงอะไร เสียงน้องภูเงินร้องเอ้า เฮ้ยเสียงน้องภูเงินร้องใช่ไหม ใช่ไหมsupansa อ้าว ไม่ไปหาน้องภูเงินนะคะ โอ้อร่อยใหญ่เลยหญ้าข้างทางนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาคุณพ่อเข้าบ้านหรือยัง เขาทำตาโตนะคะ ตาใหญ่ตาเล็กนะคะsupansa นะคะ อ่ะจะทำอะไรคะนั่นน่ะ คุณพ่อน่าจะเข้าบ้านแล้วนะคะ อ่ะ วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย วิ่งหน่อยแล้วsupansa วิ่งหน่อยแล้ว ดูนะคะโอ้ยตูดสายเลย ไม่เล่นแฉะแล้วคะวันนี้ ไม่เล่นตมใช่ไหม เล่นไหมวันนี้เอ้า เอาแล้วนะคะอดใจไม่ไหวแล้วเอ้า อดใจไม่ไหวแล้ว อดใจไม่ไหวแล้วใช่ไหม อดใจไม่ไหวแล้วนะคะสุพรรษา เอ้า เต็มที่เลยเอ้า เอาเล่นให้สนุกก่อนเร็ว เดี๋ยวถ้าพี่ฟิล์มไม่อยู่แล้วไม่ได้ออกมาเที่ยวอย่างนี้นะคะ <coughs>
ยากเยอะ
แน่แน่มาทางนี้ค่ะมาทางนี้ค่ะ
สา มานี่มานี่มานี่
อ๋อไม่ไม่เล่นเท่าไหร่นะคะ อ่ะพี่ฟิล์มมาทางนี้ลูกมาทางนี้ไปกลับบ้านกันเลยดีกว่า สุพรรษาไม่เล่นนะคะวันนี้ เล่นเบาๆนะคะ อ้าว เล่นไหมคะ โอ้หวงกินหญ้านะคะ มาเร็วมาเร็ว โอ้ย มาพี่ฟิล์มไปบ้านแล้วพี่ฟิล์มไปบ้านแล้ว สุพรรษา พี่ฟิล์มไปแล้วพี่ฟิล์มไปแล้ว พี่ฟิล์มไปไกลแล้วนะคะสุพรรษายังเดินกินหญ้าเฉยเลยนะคะเอา อ่าไปแล้วไปแล้ว สายตูดดุกดิกดุกดิกไปแล้วนะคะ เอ้า <laughs> สงสัยนะคะว่าสงสัยอะไรนะคะสงสัยคุณแม่เดินตามหลังนะคะ อ่าหันมาก่อนค่ะหันมาก่อนค่ะ หันมาก่อนค่ะมาบอกกล่าวปิดคลิปก่อนค่ะ อ่าหันมาก่อนค่ะ อ่าทำยังไงคะ
ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Family เสียภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเข้ามาเป็นกำลังใจให้สุพรรษานะคะช่วงนี้พี่ฟิล์มกำลังจะไปโรงเรียนนะคะ ค่ะฝากกดติดตามกันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ